คือในเรื่องเขาหินปูนปราสาทหินพันยอดซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสตูลของเรานะฮะซึ่งได้มีการ มีหินถล่มเมื่อสักเดือนกุมภาพันธ์ต้นปีของเราเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะ หลังจากนั้นอุทยานแห่งชาติเภตราก็เสนอปิดมายาวนานโดยมีกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยส่งนักธรณีวิทยาทั้งระดับเขตพื้นที่ในระดับจากสุราษฎร์ธานีและจากกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยมาตรวจอย่างละเอียดนะในทุกประเด็นนะครับวันนี้ก็ เชิญนักธรณีวิทยาโดยท่านผอ.กองธรณีวิทยากองเทคโนโลยีเทคโนโลยีของกรมทรัพยากรธรณีวิทยาเนี่ยนะครับมานำทีมมาห้าหกท่านก็มาอธิบาย ให้ทราบว่าน่าเป็นห่วงในจุดไหนบ้างนะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับจุดที่ถล่มเนี่ยนะครับ นั่นก็คือพอถล่มเสร็จระยะเวลาที่ผ่านมาทำให้เกิดการเสถียรเป็นการชั่วคราวนะครับท่านก็เป็นห่วงในจุดที่ อาจจะมี ฐานที่แคบๆเล็กๆรับน้ำหนักหินจำนวนมากอันนั้นน่าเป็นห่วงเป็นห่วงหินย้อยๆที่อาจจะถ้าถ้าเจอหน้ามรสุมหรือ มีแผ่นดินไหว นะครับในพื้นที่อาจจะอินโดนีเซียหรือว่าพื้นที่ใกล้ประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีส่งผลกระทบมาอาจจะมีปัญหาในการที่จะร่วงลงมาใส่นักท่องเที่ยวได้ท่านก็เป็นห่วงในจุดนี้เพราะฉะนั้น ในส่วนของวิสาหกิจชุมชนเนี่ยก็มีความมั่นใจว่าสามารถเข้าไปเที่ยวได้ นะครับแล้วทางธรณีวิทยาก็บอกว่าก็เที่ยวได้แต่ต้องมีมาตรการ ต้องมีกำหนดมาตรมาตรฐานการปฏิบัติที่ชัดเจนว่า เข้าช่องไหนอย่างไรจุดไหนเข้าไม่ได้ใส่ต้องใส่หมวกกันน็อกเข้าได้จำนวนเท่าไหร่หน้ามรสุมไม่ควรเข้า แล้วจะอาจจะมีการตั้งในเรื่องของ สัญญาณการ เรียลไทม์ในลักษณะว่ามีแผ่นดินไหวที่นู่นที่นี่นะห้ามเข้านะหน้ามรสุมไม่เข้านะสิ่งเหล่านี้ต้องไปคุยกันต่อไปนะครับซึ่งในช่วงมรสุมในเดือนนี้ตุลาคมพฤศจิกายนนี้ยังยังห้ามอยู่แต่ในปลายปีเนี่ยเดี๋ยวมาตรฐานการปฏิบัติ เอส โอ พี ออกมาเนี่ยก็จะกำหนดออกมาเพื่อให้วิสาหกิจชุมชนได้นำไป ประชาสัมพันธ์กับนักท่องเที่ยวที่สนใจต่อไปโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับไม่ได้ไม่ได้ห้าม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องท่องเที่ยวด้วยความระมัดระวังครับ
ค่ะ สภาพของหินนี้ดูแล้วมีความมั่นคงและมีแนวโน้มที่จะถล่มลงมาอีกไหมคะ จากที่ทางทรัพยากรได้ชี้แจงอะ
ก็อย่างที่บอกนะในเรื่องจุดที่ถล่มไปแล้วเนี่ยถือว่าเสถียรเป็นการชั่วคราวจะชั่วคราวสิบปียี่สิบปีสามสิบปีเราไม่แน่ใจนะ แต่ยังมีจุดอื่นที่ ถูกคลื่นทะเลกัดเซาะเป็นประจำยังมีอีกนะครับ แล้วก็มีหินที่ย้อยลงมาก็ก็เป็นห่วง เพราะไม่เป็นเขาหินปูนนะฮะเหล่านี้เนี่ยไม่มีใครตอบได้ แต่ถ้าเราวางระเบียบการปฏิบัติดีๆ แต่แต่เท่าที่ทราบเนี่ยเมื่อสักครู่บอกว่ามันจะถล่มก็ในช่วงของ ที่มีคลื่นลมมรสุมอะไรต่างๆเนี่ยนะช่วงนั้นก็ต้องต้องงดเว้นการเที่ยวนะครับ